ซีซั่นที่ 2 EP ที่ 3 แฟนคนแรกของลูกสาว สวัสดีครับ ดีใจที่ได้เจอกันนะฮะ รอบนี้ไม่นานเนาะ ก็อีกไม่นานจะเดือนแห่งความรักแล้วนะฮะ ขอทำกระทู้ความรักนิดหนึ่ง ผมเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ทำอะไรตามเทศกาลเท่าไหร่นะฮะ อ่ะ ลองมาฟังมุมมองของคนที่มีลูกและลูกสาวมีแฟนครั้งแรกนะครับ ว่าเขาจะรู้สึกยังไงและทำยังไง แล้วคนในคอมเมนต์มีความเห็นยังไงกันบ้างนะฮะ นี่เป็นกระทู้จากห้อง Casual Conversation หรือว่าคุยกันสบายๆนะฮะ กระทู้นี้มีคนโหวต 28,000 ครั้ง มีคอมเมนต์ 800 กว่าคอมเมนต์ ผมก็คัดอันที่น่าสนใจมาแปลให้ฟังแล้วนะครับ ใครกำลังอาบน้ำเล่นเกม ทำงานบ้านต่อโมเดลทำแลบอ่านหนังสือ ตรวจข้อสอบ สวัสดีคุณครูทุกคนด้วยนะฮะ ใครจะนอนก็ฝันดีนะครับ แต่ว่าตื่นมาฟังต่อด้วยนะฮะ อ้อถ้าใครเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรก ผมไม่ใช่ AI นะครับ นี่คือฟังเอาเรื่อง ลูกสาวของฉันมีแฟนคนแรก ตอนนี้เธออยู่ม.ต้น มีแฟนมาได้ 2-3 อาทิตย์แล้ว ถ้าเทียบกับความรักของเด็กวัยรุ่นก็นับว่าจริงจังอยู่นะ ฉันพยายามจัดการกับความตื่นตระหนกที่เกิดขึ้นในตอนแรก แล้วก็นึกย้อนไปว่าตอนฉันมีแฟนคนแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แค่ไหน ฉันตัดสินใจว่าจะไม่เข้าไปจู้จี้เกินไป เพราะปฏิกิริยาที่ฉันมีต่อแฟนคนแรกของลูก จะเป็นตัวกำหนดว่าในอนาคต ถ้าลูกมีแฟนอีก ลูกจะกล้ามาเล่าให้ฉันฟังหรือเปล่า ฉันไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่าคุยกับฉันไม่ได้ ฉันก็เลยคอย support แล้วก็ถามไถ่ด้วยความอยากรู้แบบเนียนๆเวลาคุยกับลูกเรื่องนี้ จนถึงตอนนี้ทุกอย่างก็ยังดูหวานชื่นมีความสุขโลกสีชมพูมาก ลูกแนะนำให้ฉันรู้จักกับเขาเมื่อ 2-3 วันก่อนโดยบังเอิญ เขาเจอเราที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านก็เลยเดินเข้ามาทัก ลูกสาวฉันหน้าแดงเถือกเอามือปิดหน้าเลยล่ะ คงกลัวว่าฉันจะเข้าไปซักไซ้หรือดุเด็กคนนั้นมั้ง ฉันก็เลย shake hand ทักทายแล้วก็แนะนำตัวไป เขาก็ดูสุภาพแล้วก็นิสัยดีนะ แล้วสิ่งที่ฉันชอบที่สุดก็คือ ตอนที่เขาหันไปบอกลูกสาวฉันว่า ก็บอกเธอแล้วไงว่ามันไม่ได้น่ากลัวซะหน่อย บอกตรงๆนะ ฉันขำเลยล่ะ วันนี้ลูกไปเดินเล่นในเมืองเล็กๆกับเขามา พอกลับมาบ้านก็ยิ้มไม่หยุด แถมยังถามฉันด้วยว่า แม่เคยมีความสุขมากจนเหมือนตัวจะระเบิดไหมคะ แล้วก็กระโดดโลดเต้นเข้าห้องตัวเองไป แหม puppy love นี่มันน่ารักจริงๆ เพิ่มเติมทุกคนสุดยอดมาก ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีคนสนใจเรื่องนี้ขนาดนี้ไล่ตอบไม่ทันเลย แต่อยากให้รู้ว่าฉันคิดว่าพวกคุณทุกคนยอดจริงๆ ต่อไปเป็นคอมเมนต์นะฮะ 1. ขอบคุณนะที่ไม่จู้จี้กับลูก คุณเป็นแม่ที่ดีมากเลย แม่ฉันไม่เปิดใจเรื่องพวกนี้เลยสักนิด ถึงขั้นยึดมือถือ แล้วก็สั่งให้เลิกกันด้วยซ้ำ ตอนโตมาฉันก็เลยไม่เคยเปิดใจคุยกับแม่เรื่องความรักความสัมพันธ์เลย จนกระทั่งตัดสินใจย้ายออกมาอยู่เอง 1.1 ขอบคุณนะ ฉันเสียใจด้วยจริงๆที่คุณต้องเจอเรื่องแบบนี้ ฉันจินตนาการไม่ออกเลยว่ามันจะรู้สึกยังไง ตอนนี้คุณโตขึ้นแล้วก็ออกมาใช้ชีวิตเองแล้ว ทุกอย่างดีขึ้นไหม บอกตามตรงนะ นี่คือสิ่งที่ฉันอยากเลี่ยงเลย ฉันไม่อยากให้ลูกสาวกลัวที่จะคุยกับฉันว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเธอบ้าง ลูกยังมีเส้นทางชีวิตอีกยาวไกล มีประสบการณ์ทั้งดีและร้ายอีกมากมายรออยู่ ฉันอยากให้ลูกรู้ว่าเธอมีฉันคอยหนุนหลังเสมอ 1.2 คนเมื่อกี้เข้ามาตอบนะฮะ จริงๆ ฉันย้ายออกมาอยู่กับแฟนตอนอายุ 18 ตอนนี้ฉันอายุ 19 และก็แต่งงานแล้ว คือฉันก็รู้นะว่ามันเด็กมากแหละ ตอนนี้พ่อแม่ support ฉันดีขึ้นมาก ฉันก็เล่าทุกอย่างให้แม่ฟังแล้ว แต่ว่ามันก็ต้องผ่านการทะเลาะและการเยียวยาเยอะมากกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ 1.3 ดีมากเลยที่ความสัมพันธ์ของคุณกับแม่ดีขึ้น ส่วนเรื่องแต่งงานตอนอายุ 19 เนี่ย อายุเป็นแค่ตัวเลข ความสัมพันธ์ที่ดีหรือแย่เกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย ตราบใดที่คุณมีความสุขกับชีวิตคู่ นั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด 2. ช่วยรับหนูเป็นลูกบุญธรรมด้วยนะคะ please 2.1 ฉันไม่แน่ใจว่าการรับบุตรบุญธรรมทางอินเทอร์เน็ตมันทำยังไงนะ แต่ถ้าคุณอยากทำเรามาคุยกันได้ 2.2 คนเมื่อกี้เขาก็มาตอบนะฮะ เขาก็หัวเราะนะ เขาบอกว่าเอาจริงนะ คุณดูเป็นแม่ที่ยอดเยี่ยมมาก คุณทำได้ดีมากเลย 2.3 ผมดีใจกับคุณด้วยนะ ผมแต่งงานมา 20 ปีแล้ว ตอนนี้ผมอายุ 39 อายุเป็นแค่หน่วยวัดอย่างหนึ่งเท่านั้น ผมหวังว่าคุณจะมีชีวิตคู่ที่ยืนยาวและมีความสุขนะ อันนี้เขาตอบคนที่บอกว่าแต่งงานตอนอายุ 19 นะฮะ 2.4 ฉันก็แต่งงานตอนอายุ 19 เหมือนกัน นี่ผ่านไปเกือบ 14 ปีแล้ว เราก็ยังรักกันดี เวลาคนอื่นถามว่าเราแต่งงานกันมานานแค่ไหนแล้ว พอฉันตอบไปตอนเห็นหน้าเขาคำนวณอายุฉันมันก็ตลกดีเหมือนกัน 2.5 เรื่องของคุณกับเจ้าของโพสต์ทำให้นึกถึงครอบครัวฉันเลย ตายายฉันหัวโบราณมาก แม่ฉันก็เลยหนีออกจากบ้านไปอยู่กินกับนักดนตรี แล้วตายายถึงขั้นจ้างนักสืบตามหา แล้วก็บังคับให้แม่แต่งงาน เพราะว่าเหตุผลของตายายก็คือการอยู่ก่อนแต่งมันไม่เหมาะสม สุดท้ายแม่ฉันก็แต่งงานตอนอายุ 19 แต่โชคร้ายที่ชีวิตคู่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ แต่ในทางกลับกัน แม่ฉันไม่เคยกำหนดเวลาเคอร์ฟิวกับฉันเลย ไม่เคยสั่งว่าต้องเดทกับคนแบบไหนต้องแต่งตัวยังไง พอฉันโตเป็นผู้ใหญ่ แม่ก็สารภาพว่ามันก็มีบางช่วงที่แม่ทนเห็นผู้ชายที่ฉันเดทด้วยไม่ได้เลย แต่แม่รู้ว่าถ้าบอกไปแบบนั้นฉันจะยิ่งเตลิดหนักกว่าเดิม สุดท้ายแล้วทุกอย่างก็ไปได้สวย ตอนนี้ฉันก็แต่งงานอย่างมีความสุขแล้ว ฉันคิดว่าการเป็นพ่อแม่ที่ใจกว้างดีกว่าการเป็นพ่อแม่จอมบงการจริงๆนะ นี่ก็คือการปล่อยให้วัยรุ่นไปเจอประสบการณ์มือหนึ่งด้วยตัวเองนะครับ บางทีคนเราชอบคิดว่ารู้นะฮะ เจอเข้าจริงๆก็ได้รู้ว่ามีเรื่องอีกเยอะที่ไม่รู้นะฮะ คือไม่รู้ด้วยซ้ำว่าไม่รู้อะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเจอประสบการณ์มือหนึ่งด้วยตัวเองก็ดีที่สุดฮะ 2.6 ฉันอินกับเรื่องนี้มากเหมือนกัน พ่อแม่ฉันต่อต้านเรื่องมีแฟน ฉันก็เลยไม่เคยเล่าเรื่องแฟนให้พ่อแม่ฟังเลยจนเข้ามหาลัย พ่อแม่ชอบยึดมือถือฉันแล้วก็ไล่เช็คข้อความทั้งหมด แต่ถ้าพูดกันตามตรงนะ ตอนนั้นฉันก็หลงแฟนเกินไปจนมันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พ่อแม่ก็ไม่ได้ผิดหรอกที่คิดว่าฉันยังไม่พร้อมจะมีแฟน เพียงแต่ว่าใช้วิธีผิดไปหน่อยเท่านั้นเอง ยังไงเจ้าของกระทู้ก็ควรจะรักษาการสื่อสารที่เปิดกว้างกับลูกแบบนี้ต่อไปนะ 2.7 อันนี้เจ้าของกระทู้เข้ามาตอบนะฮะสารภาพเลยนะ ตอนที่ลูกสาวได้มือถือเครื่องแรก เงื่อนไขข้อหนึ่งของฉันก็คือฉันจะเช็คมือถือลูกได้ทุกเมื่อที่ต้องการ ฉันจำได้ว่าเคยใช้สิทธินั้นแค่ครั้งเดียวในช่วงแรกๆ แล้วก็ไม่ทำอีกเลย พอผ่านไปสักปีฉันกับสามีก็คุยเรื่องนี้กัน แล้วตัดสินใจว่าการเอาเรื่องนั้นมาขู่ลูกมันไม่ยุติธรรมกับลูก และไม่ดีกับความเป็นส่วนตัวของลูกเลย ฉันไม่อยากให้ลูกรู้สึกว่าต้องคอยปิดบังหรือลบอะไรทิ้ง ฉันอยากให้ลูกสบายใจและไม่โดนบังคับเนี่ย 2.8 ขอบคุณมากจริงๆนะที่เคารพความเป็นส่วนตัวของลูก แม่ฉันชอบเช็คมือถือฉันประจำเลย รวมถึงไดอารี่แล้วก็พวกเรื่องสั้นที่ฉันหัดเขียนด้วย แล้วก็จะดุด่าฉันที่เขียนงานพวกนั้นออกมา มันทำให้ฉันเลิกเขียนหนังสือไปนานมาก แล้วก็กลายเป็นคนระแวงกลัวคนอื่นมาละเมิดความเป็นส่วนตัว ขอยกนิ้วให้คุณเลยที่ปล่อยให้ลูกได้เป็นตัวของตัวเอง แต่ฉันก็รู้แหละว่าเรื่องเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องที่พ่อแม่รับมือได้ยากจริงๆ 2.9 ตอนเด็กๆพ่อแม่ยอมให้ฉันไปเดทนะ แต่พ่อแม่ก็อคติกับผู้ชายมาก ฉันไม่เคยได้ไปเที่ยวเล่นกับเด็กผู้ชายแบบเพื่อนเลย และจะมีปัญหาประจำถ้ามีผู้ชายเข้ามาเล่นในกลุ่มฉัน โดยที่ฉันไม่ได้รู้ล่วงหน้า แล้วก็บอกพ่อไว้ก่อน ตอนนี้ฉันอายุ 22 แล้ว แต่การจะคุยกับพ่อแม่เรื่องผู้ชายก็ยังเป็นเรื่องที่ยากสำหรับฉันอยู่ดี ฉันยังอยู่บ้านพ่อแม่นะ และช่วงครึ่งแรกของหน้าร้อนปีที่แล้ว ฉันต้องอ้างว่าไปเที่ยวกับเพื่อนที่ทำงานแทบทุกวันเพื่อจะไปหาแฟน เพราะฉันกลัวเกินกว่าจะบอกพ่อแม่ตรงๆว่าคบกับใครอยู่ ยินดีด้วยนะที่คุณเป็นแม่ที่เท่มาก เข้าอกเข้าใจแต่ก็ยังใส่ใจลูก การทำแบบนี้มันจะช่วยลูกคุณได้เยอะมากเลย 2.10 ตอนนี้ฉันก็อยู่ในสถานการณ์แบบเดียวกัน พ่อแม่ไม่เคยยอมรับเรื่องที่ฉันจะมีแฟน ฉันเลยไม่เคยเปิดใจเรื่องความรักกับพ่อแม่เลย ถึงพ่อแม่จะสนับสนุนให้มีเพื่อนผู้ชายได้ แต่พอรู้ว่าฉันเดทกับใคร พ่อแม่จะพยายามตัดการติดต่อของฉันกับเขาทุกทาง ตอนนี้ฉันเดทกับผู้ชายที่นิสัยดีมากคนหนึ่ง เขาเข้ามาอยู่ในกลุ่มเพื่อนสนิทของฉันแล้วแต่พ่อแม่ไม่รู้เลย ฉันกลัวว่าถ้าแค่ลองแนะนำเขาในฐานะเพื่อน พ่อแม่ก็คงจะขัดขวางไม่ให้ฉันไปยุ่งกับเขาอยู่ดี เจ้าของกระทู้เป็นแม่ที่เข้าใจลูกมาก ฉันหวังว่าพ่อแม่ฉันจะเข้าใจโลกแบบคุณบ้างจังเลย 2.11 ฉันจำได้ว่าตอนอายุ 13 มีเพื่อนผู้ชายส่งข้อความมาถามเรื่องการบ้านหลัง 3 ทุ่ม และตอนนั้นหน้าต่างห้องนอนฉันเปิดอยู่ พ่อฉันก็เลยเหมาเอาเองเลยว่านั่นคือรหัสลับที่แปลว่ามาหาได้เลยเปิดหน้าต่างรออยู่ สรุปคือฉันโดนกักบริเวณแล้วก็โดนยึดมือถือไปเลย 2.12 ฉันอยากให้บทลงโทษเรื่องมีแฟนเป็นแค่การโดนกักบริเวณบ้างจัง ของฉันเนี่ยแม่ฉันลามไปถึงขั้นแจ้งโรงเรียนเพราะฉันเดทกับเพื่อนในห้องเดียวกัน แม่อยากให้โรงเรียนย้ายฉันไปเรียนห้องอื่นเพื่อจะได้ไม่ต้องอยู่ใกล้เขาอีกแต่สุดท้ายมันก็ไม่เกิดขึ้นนะเพราะตอนนั้นโรงเรียนมีกฎเข้มงวดว่านักเรียนจะย้ายห้องไม่ได้ถ้าไม่มีเหตุผลที่มีน้ำหนักพอจริงๆนี่อเมริกานะฮะไม่ใช่เมืองไทยไม่ใช่เอเชียนะครับ เป็นไงฮะ 2.13 พ่อแม่ฉันก็เหมือนกันพวกเขาไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นเลยนอกจากเป็นการสอนฉันทางอ้อมให้รู้จักโกหก ตอนนี้ฉันอยู่กินกับแฟนคนปัจจุบันโดยที่พ่อแม่ไม่รู้แต่มันก็เครียดและลำบากมากที่ต้องคอยปั้นหน้าโกหก ฉันอยากให้พ่อแม่ยอมรับการตัดสินใจในชีวิตของฉันมากกว่านี้จัง เนี่ยถ้าผู้ใหญ่ไม่ฟังเด็กนะครับเด็กเขาก็จะถือว่า งั้นฉันก็จะไม่เล่าให้เธอฟังแล้วไม่ต้องรู้เลยละกัน เวลาเขาเล่าอะไรให้ฟังก็ฟังไปเงียบๆเนียนๆนะฮะทำใจว่างๆนะครับ อาจจะรู้สึกอยู่ในใจนะฮะฟังแล้วก็ความคิดฟุ้งซ่านบรรเจิดนะครับแต่ว่าเม้มปากไว้ให้แน่นๆนะฮะเขาจะได้เล่าอีกนะครับ เขาไม่ได้ต้องการคนตัดสินนะฮะเขาต้องการคนฟังเขานะครับ 3 โอ้โหแฟนคนแรกช่วงม.ต้นแถมยังเกิดขึ้นก่อนจะวันวาเลนไทน์พอดีเลยนะเนี่ย 3.1 เจ้าของกระทู้มาตอบนะฮะจริงด้วยฉันไม่ได้นึกถึงเรื่องนี้เลยฮะ พอนึกตามแล้วฉันว่ามันต้องออกมาน่ารักมากแน่ๆเลย 3.2 มันจะออกมาวิเศษแน่นอน ฉันมองย้อนกลับไปดูสาวน้อยอายุ50กว่าทั้งสองคนของฉัน ฉันยังจำเรื่องขนมกับงานปาร์ตี้ได้แม่นเลยการ์ดใบแรกที่มีผู้ชายส่งมาให้ลูกสาวฉันทางไปรษณีย์คือบ้านของเราอยู่ในไร่แล้วทางเดินยาวๆจากบ้านไปตู้จดหมายนั่นน่ะฉันเห็นเธอกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจตลอดทางเลย 3.3 นี่เป็นหนึ่งในเรื่องที่หวานซึ้งที่สุดเท่าที่ฉันจะนึกออกเลยขอบคุณมากนะคะที่แชร์ให้ฟัง 4. จำไว้นะยิ่งตอนนี้มันน่ารักเท่าไหร่แต่ตอนที่มันต้องจบลงมันจะยิ่งเจ็บหนักเท่านั้น คุณมีความคิดไหมว่าจะรับมือเรื่องนั้นยังไง ฉันจำได้เลยว่าตอนนั้นตัวเองใจสลายเลยนี่ถามเพราะว่าอยากรู้เฉยๆเนี่ย 4.1 สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องอยู่เคียงข้างลูกตอนที่ลูกต้องการ ปกติเวลารู้สึกแย่มากๆฉันก็เป็นคนชอบอยู่คนเดียว ถ้าลูกฉันเป็นเหมือนกันฉันก็จะให้พื้นที่เธอจนกว่าจะพร้อมมันคงต้องค่อยเป็นค่อยไปทีละก้าวนั่นแหละ แต่ก็นะบางทีลูกสาวฉันอาจจะเป็นคนหักอกเขาก็ได้ หรือว่าพวกเขาอาจจะรักกันไปอีกหลายปีก็ได้ใครจะไปรู้ล่ะ 4.2 นั่นแหละก็คงต้องรอดูกันต่อไปแต่ฟังดูเหมือนว่าลูกสาวคุณมีแม่คอยหนุนหลังอยู่แบบนี้ก็ถือว่าเธอมีแต้มต่อพอสมควรแล้วล่ะ 5. เตรียมช็อกโกแลตกับทิชชู่ไว้ให้พร้อมเลยนะ ฉันจำได้เลยว่ามีเด็กผู้หญิงหลายคนโดนทิ้งวันวาเลนไทน์ แล้วถ้ามันเกิดขึ้นจริงคุณจะได้เตรียมตัวทันแต่ถ้าไม่คุณก็เอาช็อกโกแลตไปกินเองเลยก็ได้ฉันละกลัววันที่ลูกสาวฉันเริ่มเดทจริงๆมันเหมือนสนามทุ่นระเบิดที่มีเรื่องให้ฉันทำพลาดจนส่งผลเสียต่อลูกได้เต็มไปหมดเลย 5.1 หวังอย่างยิ่งว่ามันจะไม่เกิดขึ้นในวันวาเลนไทน์นะแต่ก็ขอบคุณที่เตือนเป็นไอเดียที่ดีเลย 6. เรื่องนี้ดูใสซื่อแล้วก็น่ารักมาก เรื่องนี้แล้วฉันก็รู้สึกได้เลยว่ามีผีเสื้อมาบินอยู่ในท้องฉันก็เลยเดินไปบอกรักแฟนมา 6.1 เดี๋ยวฉันจะไปบอกรักแฟนเหมือนกันอ้าวลืมไปไม่มีแฟนนี่นา 7. เรื่องนี้น่ารักมากคุณเป็นแม่ที่ดีจริงๆหลายครั้งที่พ่อแม่พยายามปกป้องลูกแต่กลับกลายเป็นว่าทำให้ลูกกลัวไม่กล้าระบายหรือไม่ไว้ใจพอที่จะบอกความลับด้วย ซึ่งจริงๆแล้วมันอันตรายกว่ามากเลย 7.1 เจ้าของโพสต์นะฮะ ขอบคุณมากนะฉันเข้าใจเลยที่บอกว่าการปกป้องมากเกินไปมันอันตรายฉันโชคดีที่มีแม่ที่เข้าใจ แต่เพื่อนฉันคนหนึ่งที่โตมาด้วยกันมีแม่ที่ปกป้องเธอราวกับไข่ในหินแถมตั้งกฎเข้มงวดมากแล้วก็ไม่ได้สนิทกันพอที่จะคุยได้ทุกเรื่องด้วย เพื่อนคนนั้นก็เลยไปพัวพันแต่กับเรื่องไม่ดีตอนโตทั้งยาเสพติดผู้ชายแบดบอยแล้วก็อีกหลายอย่าง พอมองย้อนกลับไปฉันคิดว่าส่วนใหญ่แล้วก็เป็นเพราะสิ่งที่แม่เธอทำนั่นแหละ สุดท้ายเพื่อนฉันก็หนีออกจากบ้านตอนอายุ17เธอก็ต้องลำบากอยู่หลายปีเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ไปได้สวยแล้วล่ะ 8. งานอดิเรกที่แม่ผมชอบทำที่สุดก็คือการทำให้ลูกๆอับอายขายขี้หน้าให้ได้มากที่สุด ในฐานะที่ผมเป็นลูกคนเล็กและเห็นสิ่งที่พี่ๆต้องเจอมาผมก็เลยไม่เคยพาผู้หญิงคนไหนเข้าบ้านเลย พี่สาวผมก็เลยตัดสินใจปั่นเรื่องนี้ต่อด้วยการเป่าหูแม่ว่าผมเป็นเกย์ 8.1 เจ้าของโพสต์นะฮะ เสียใจด้วยนะที่คุณต้องเจออะไรแบบนี้ 8.2 ขอบคุณครับ จริงๆแล้วมันก็แค่ล้อกันเล่นขำๆเนี่ยไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรกับผมหรอก คนที่เสียประโยชน์นะแม่ผมเอง แม่งงมากตอนที่เห็นผมลงรูปคู่กับผู้หญิงใน Facebook เรื่อยๆ แต่พี่สาวผมที่เห็นด้วยก็ปั่นแม่ต่อว่าแม่ผู้หญิงพวกนั้นเขาอยากมีเพื่อนเป็นเกย์สาวเฉยๆนะแม่ จนในที่สุดแม่ผมถึงนึกได้ว่าพี่สาวผมเนี่ยมันแสบแค่ไหน แต่ความคิดที่ว่าผมเป็นเกย์น่ะมันคงจะไม่หายไปจากหัวแม่แบบ 100% หรอก อย่างน้อยก็จนกว่าผมจะเอาลูกที่มีผลตรวจ DNA ตรงกันไปยืนยันให้แม่ดูนั่นแหละ หรือเผลอๆต่อให้ทำขนาดนั้นแล้วแม่ก็อาจจะไม่เชื่ออยู่ดี 8.3 เจ้าของโพสต์นะฮะ อ้อดีใจนะที่ฟังแล้วมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น เรื่องแม่กับพี่สาวคุณเนี่ยฮามาก ฉันฟังแล้วนึกถึงเรื่องที่แฟนฉันเคยเล่าให้ฟังว่า แม่ของเขาคิดว่าน้องชายเขาเป็นเกย์เพราะว่าน้องชายเขาแต่งตัวเก่งแล้วก็สะอาดสะอ้านกว่าแฟนฉันตอนเป็นวัยรุ่นด้วย แฟนฉันก็เลยต้องบอกแม่ไปตรงๆว่าที่น้องชายมันแต่งตัวเก่งขนาดนั้นน่ะ เพราะจริงๆแล้วหมอนั่นมันเป็นเสือผู้หญิงต่างหาก ฉันว่าจนถึงทุกวันนี้แม่เขาก็ยังแอบสงสัยอยู่แหละ เพราะก็ดูแปลกใจเสมอเวลาที่ได้ยินว่าน้องชายเขามีแฟนใหม่ 8.4 ที่คุณบอกว่างานอดิเรกสุดโปรดของแม่ผมก็คือการทำให้ลูกๆอับอายขายขี้หน้าให้ได้มากที่สุดน่ะ ขอบอกว่าพ่อแม่ทั้งหลายอย่าทำแบบนี้เด็ดขาดนะ แม่ของฉันก็เคยทำแบบนี้กับฉันเหมือนกัน เมื่อไหร่ก็ตามที่ฉันเริ่มแสดงออกว่าสนใจใคร แม่ก็จะล้อฉันว่าว้ายเยคนนี้ชอบผู้ชายอะไรประมาณนั้น แล้วพี่สาวก็จะผสมโรงด้วย แถมพี่สาวฉันน่ะไม่รู้ limit เลย อย่างเช่น เอาไปบอกคนที่ฉันแอบชอบว่าฉันชอบเขา ตอนนี้ฉันอายุ 30 แล้ว แต่ยังคุยเรื่องชีวิตรักกับใครไม่ได้ เพราะสัญชาตญาณลึกๆ สั่งให้เก็บเงียบไว้คนเดียว ฉันประหม่าและอึดอัดมากเวลาต้องใช้คำพูดแสดงความรัก แม้แต่กับแฟนตอนที่อยู่ด้วยกัน ตลอดชีวิตที่ผ่านมาทุกความสัมพันธ์ที่ฉันเริ่ม แฟนจะคอยตั้งคำถามฉันเสมอว่าความรู้สึกที่ฉันพูดออกไปน่ะมันจริงใจหรือเปล่า เพราะฉันเป็นคนที่ไม่กล้าทำอะไรน่ารักน่ารักอย่างเช่นการซื้อของขวัญเล็กๆน้อยๆให้แฟน หรือการใช้คำพูดพรรณนาเพื่อแสดงความรัก ฉันเรียนรู้ที่จะซ่อนความรู้สึกและพฤติกรรมเหล่านั้น เพราะไม่อยากให้ครอบครัวเอามาล้อให้ต้องอับอายอีก 8.5 เห็นด้วยกับที่คุณพูดมาทุกอย่าง 100% บางทีก็แปลกเหมือนกันนะที่สมองคนเรามันทำงานคล้ายกันได้ขนาดนี้ พ่อกับแม่เลี้ยงผมเนี่ยกัดไม่ปล่อยเลย ถึงขั้นที่ว่าถ้ามีผู้หญิงรุ่นราวคราวเดียวกันโผล่มาในทีวี พวกเขาก็จะล้อผมทันทีประมาณว่า โอ๊ยแอนโทนีกำลังมีความรัก กว่าผมจะรู้สึกสบายใจพอที่จะแสดงความรู้สึกให้ใครเห็นได้เนี่ยก็ปาเข้าไปอายุ30แล้ว 9. กลับไปเรื่องในกระทู้กันต่อนะฮะ สุดยอดเลยฉันก็เคยคุยกับแม่เรื่องแฟนคนแรกและแฟนคนเดียวของฉันซึ่งตอนนี้เราก็แต่งงานกันแล้ว แต่ฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าจะกล้าพูดประโยคมีความสุขเหมือนตัวจะระเบิดกับแม่ได้อย่างสบายใจขนาดนั้น 9.1 เจ้าของโพสต์นะฮะน่าทึ่งมากเลยที่คุณได้แต่งงานกับแฟนคนแรกยินดีด้วยนะ ประโยคที่ว่ามีความสุขจนตัวจะระเบิดน่ะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเลยลูกฉันยิ้มกว้างมากจริงๆฉันโชคดีมากเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตช่วงนี้ของลูก 10. หนูยังค่อนข้างเด็กนะเพิ่งจะอายุ17แล้วก็ยังจำความรู้สึกแบบนั้นได้ดีแต่ก็รู้ตัวเลยว่าไม่กล้าเล่าเรื่องนี้ให้พ่อแม่ฟังแน่นอน การที่เขาพูดแบบนั้นกับคุณมันเป็นสัญญาณบอกว่าเขาไว้ใจคุณเป็นแม่ที่ดีมากค่ะ 11. ฉันชอบเรื่องนี้จังฉันมีแฟนคนแรกตอนอายุ16จริงๆก็คือ3เดือนก่อนจะ16ด้วยแล้วพ่อก็รู้เรื่องเขาก็เลยส่งฉันไปอยู่ที่อื่นไกลถึง 3,000 ไมล์ จนกระทั่งผ่านไปเทอมนึงนั่นแหละพ่อถึงรับฉันกลับมาแล้วฉันก็กลับไปคบกับแฟนคนเดิมจนถึงอายุ21ถึงได้เลิกกัน บางทีรักครั้งแรกมันก็คบกันนานได้นะ ฉันชอบเรื่องราวของคุณมากเลยตอนฉันมีประสบการณ์แบบนี้ฉันอายุเยอะกว่าลูกของคุณมาก และตอนนี้ฉันต้องดูแลน้องฝาแฝดอายุ2ขวบด้วย ฉันกับสามีจะคุยกันเสมอว่าเราจะจัดการและมีปฏิกิริยายังไงกับเรื่องต่างๆเราชอบจินตนาการสถานการณ์จำลองว่าควรทำตัวยังไงเพราะเราไม่อยากผลักไสเด็กๆออกไป แต่ก็อยากให้เขารู้ว่าเราจริงจังและมีกฎเกณฑ์ และถึงแม้ว่าฉันจะเป็นพี่สาวแต่ฉันก็คือผู้ปกครองของพวกเขาคือฉันแก่กว่าน้อง26ปีน่ะ ฉันค่อนข้างเปิดกว้างและยอมรับสิ่งต่างๆได้ดีเพราะรู้ว่าการโดนบงการมันแย่แค่ไหน 11.1 เจ้าของโพสต์นะฮะ น่ารักจังที่รักแรกของคุณคบกันได้ยาวนานขนาดนั้น ส่วนเรื่องความเป็นพ่อแม่เนี่ยฉันเองก็แค่ดีใจที่ตัวเองยังนิ่งได้ขนาดนี้ คือคนเรามันก็คิดได้นะว่าอยากเป็นพ่อแม่แบบไหนแต่ว่าพอเจอหน้างานจริงๆมันเป็นอีกเรื่องเลย ฉันเองก็ไม่ได้ทำได้ดีไปซะทุกเรื่องหรอกฉันกับลูกสาวน่ะเถียงกันบ่อยมากคือแฟนฉันบอกว่าเพราะฉันกับลูกนิสัยเหมือนกันน่ะเพราะฉะนั้นฉันไม่ใช่แม่ในอุดมคติที่เคยฝันไว้ แต่ก็นะในจังหวะที่สำคัญจริงๆจนถึงตอนนี้ฉันก็ยังไม่ทำให้ตัวเองผิดหวังเท่าไหร่ ฉันพยายามทำดีที่สุดเสมอเพื่อให้ลูกรู้ว่าฉันอยู่ข้างเธอฉันว่าคุณต้องทำได้ดีแน่ๆฟังดูเหมือนคุณกำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่ดีให้กับน้องๆนะขอนับถือจากใจเลยล่ะ 11.2 ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับการเลี้ยงน้องทำเอาฉันสติแตกเลย ฉันไม่เคยอยากมีลูกก็เพื่อที่จะได้ไม่ต้องมาอยู่ณจุดนี้นี่แหละ แต่ว่าชีวิตมันก็ชอบเปลี่ยนแผนที่เราวางไว้ซะงั้น เจ้าฝาแฝดเนี่ยไม่มีอะไรเหมือนกันเลย และก็ไม่เหมือนฉันด้วย น้องสาวฉันเป็นพวกเล่นใหญ่ และวิธีตอบโต้ทุกอย่างของเธอก็คือการตบและกรีดร้อง ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอเห็นมาจากแม่ของฉัน และฉันก็เริ่มสังเกตเห็นนิสัยการกินเวลาหงุดหงิดแล้วด้วย ส่วนน้องชายเป็นคนเงียบๆและก็อ่อนไหว หมอคิดว่าเขาอาจจะเป็นออทิสติก ซึ่งน้องชายคนกลางอายุ 23 ก็เป็นเหมือนกัน แถมเขายังเป็นเด็กที่พลังเยอะและแข็งแรงมาก ฉันหวังว่าเราจะทำได้ดีที่สุดเพื่อเด็กๆ และเร็วๆนี้ก็คงจะเริ่มพาไปทำจิตบำบัด เพราะแม่ของฉันน่ะสร้างบาดแผลทางใจไว้เยอะมากทั้งกับฉันและกับน้องๆ ฉันรู้ว่าฉันวางแผนรับมือได้ แต่ในสถานการณ์จริงทุกอย่างมันเปลี่ยนได้เสมอ ฉันหวังว่าเราจะทำได้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อพวกเขา 12 ขอบคุณนะที่ยอมรับและใจดีกับลูกขนาดนี้ ฉันจำได้ว่าตอนเริ่มมีความรักครั้งแรก แม่และคนทั้งบ้านล้อฉันแบบไม่ปราณีเลย ล้อจนฉันต้องเลิกกับแฟนไปเลยล่ะ แบบรักกันมากปะล่ะอันแน่รู้นะว่ารัก หรือว่าจะมีลูกด้วยกันกี่คนเนี่ย หรือถ้าฉันนั่งเงียบๆก็จะโดนแซวว่าคิดถึงแฟนอยู่เหรอ มันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจมากนะ กับการที่มีคนมาคอยแซวเรื่องความสัมพันธ์ทั้งที่มันยังไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นด้วยซ้ำจนถึงตอนนี้ฉันยังไม่เล่าอะไรให้พวกเขาฟังอีกเลย และก็นึกภาพไม่ออกด้วยว่าจะเล่าได้ยังไง เพราะฉะนั้นขอบคุณมากจริงๆที่คุณปล่อยให้ลูกสาวได้มีความรักครั้งนี้ และไม่เลือกทำแบบที่พ่อแม่หลายคนทำซึ่งก็คือการแซวให้ลูกอายเพราะคิดว่ามันตลกดี 12.1 แย่จังเลยที่คุณโดนล้อแบบนั้น ฉันเองก็เคยโดนคนในครอบครัวทำแบบเดียวกันตอนโตมาเหมือนกันนะ และมันก็ส่งผลกระทบต่อความมั่นใจในตัวเอง และความรู้สึกที่ฉันมีต่อครอบครัวมากเลย แค่เด็กๆต้องรับมือกับเพื่อนวัยเดียวกันมันก็เหนื่อยแล้ว ผู้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องไปซ้ำเติมเขา 13 ที่คุณบอกว่าคบกันมาได้ 2-3 สัปดาห์แล้ว ถ้าเทียบกับความรักของเด็กวัยรุ่นก็นับว่าจริงจังอยู่ ฉันอ่านประโยคนี้แล้วขำกากเลย ตอนนี้ก็เลยสงสัยว่าปกติแล้วความรักของวัยรุ่นเนี่ยมันต้องอยู่ได้นานแค่ไหนกันนะ ความรักของวัยรุ่นอยู่ได้นานแค่ไหนฮะ ใครเป็นวัยรุ่นตอบให้ฟังหน่อยนะครับ 13.1 ฉันกะว่าถ้าลูกฉันกับแฟนคบกันเกินเดือนนึงเมื่อไหร่ เราก็คงต้องเริ่มเรียกเขาว่าลูกชายแล้วล่ะ 14 เรื่องนี้หวานมากเลย ดีจังที่คุณคอย support ลูก การคุยกับพ่อแม่เรื่องเดทตอนที่ยังเด็กเนี่ยมันเป็นเรื่องน่าหวั่นใจมาก ฉันคิดว่าดีแล้วล่ะที่คุณทำให้ลูกรู้สึกผ่อนคลายได้ ดีใจด้วยนะที่ลูกสาวคุณมีความสุขมาก 14.1 ขอบคุณนะ การได้เห็นลูกมีความสุขขนาดนั้นมันวิเศษมาก ฉันไม่อยากให้รอยยิ้มนั้นหายไปเลย เห็นไหมฮะ นี่ได้ฟังจากมุมพ่อแม่หวังว่าหลายๆคนคงจะเข้าใจพ่อแม่มากขึ้นนะฮะ ว่าเขาก็หวั่นเหมือนกันนะครับ มันก็เป็นครั้งแรกในชีวิตของเขาที่ลูกเขามีแฟนนะฮะ เขาก็อาจจะทำตัวไม่ถูกนะครับ คุณก็ต้องให้โอกาสให้เวลาเขาด้วยเหมือนกันนะฮะ คุณยังเคยมีแฟนครั้งแรกเลยนะครับ ลูกเขาก็เพิ่งเคยมีแฟนครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ เขาก็คงทำตัวไม่ถูกเหมือนกันนะครับ 15 อ่านแล้วเกือบน้ำตาซึมเลย ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แต่เรื่องนี้ดีมากจริงๆ 16 เจ้าของกระทู้ตอบสนองได้ยอดเยี่ยมมาก ฉันก็แอบกลัวเหมือนกันนะ ฉันลองนึกดูว่าถ้าเป็นตัวฉันเองจะมีปฏิกิริยายังไง ฉันรู้ว่าตัวฉันเองคงไม่ถึงขั้นใส่ร้ายใครหรอกไม่มีทาง แต่ฉันมีแฟนคนแรกตอนอายุ 19 และตอนนี้เราก็ยังแต่งงานกันอยู่ ฉันก็เลยคุยเรื่องอกหักหรือความรักในวัยเด็กมากๆไม่เป็น หวังว่าฉันจะรับมือได้ดีแบบคุณ และหวังว่าลูกๆของฉันจะมีความสุข ไม่ว่าความรักจะตามหาพวกเขาเจอเมื่อไหร่ก็ตาม คนนี้พูดดีเนาะ 17 มันเจ๋งมากนะที่คุณชิลกับเรื่องทั้งหมดนี้ ฉันมั่นใจว่าลูกสาวคุณต้องซาบซึ้งแน่ๆ นี่ถ้าพ่อแม่ฉันเป็นแบบนี้บ้าง ฉันก็คงจะเปิดใจคุยกับพ่อแม่มากกว่านี้ไปแล้ว 18 คุณได้มอบความรักและความเคารพให้ลูกสาวในช่วงเวลาที่สำคัญของชีวิตเธอ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญและจำเป็นมากๆต่อการมีชีวิตที่ดี แน่นอนว่าที่เราอยากให้ลูกปลอดภัยและมั่นคงมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่บ่อยครั้งที่ความกลัวของพ่อแม่ที่มักจะมาจากปูมหลังของตัวเองหรือจากสื่อต่างๆ จะกลายมาเป็นการกระทำโดยที่ไม่ได้อิงกับโลกในปัจจุบัน หรือพ่อแม่ยังไม่ได้ทบทวนบาดแผลฝังใจลึกๆที่ติดตัวมาตั้งแต่สมัยยังเด็ก ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่ปลอดภัยและมีความสุขนะ 18.1 เจ้าของโพสต์นะฮะ ขอบคุณนะ ใจจริงฉันก็อยากให้ลูกเป็นเด็กต่อไปนานๆ แต่ว่าใครมันจะไปห้ามไม่ให้ลูกโตได้ล่ะ ฉันคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับลูกก็คือการให้ข้อมูลที่ถูกต้อง เราก็เคยคุยเรื่องพวกนี้กันนะ ซึ่งลูกก็เกลียดมากเวลาต้องมานั่งฟังฉัน ฉันจะเป็นแม่ของเธอเสมอ แต่เธอก็จะเป็นตัวของเธอเอง และต้องค้นหาให้เจอว่าตัวของเธอเองเป็นยังไง และเธอคงจะทำแบบนั้นไม่ได้ ถ้าฉันมัวแต่ทำตัวเป็นแม่ที่คอยควบคุมลูกทุกฝีก้าว จบแล้วครับ เป็นไงบ้างฮะ ขอให้ผู้ใหญ่ในชีวิตคุณเป็นแบบนี้นะครับ ใจกว้างๆเนาะ ใครเจอพ่อแม่ญาติผู้ใหญ่ผู้ปกครองเป็นแบบนี้อยู่แล้วก็ดีใจด้วยนะฮะ ส่วนใครโตเป็นวัยรุ่นรอบ2รอบ3แล้วก็ขอให้เป็นผู้ใหญ่ใจกว้างแบบนี้นะครับ เอาใจช่วยทุกฝ่ายกับการก้าวไปข้างหน้าเสมอนะฮะ เอาละฮะ ขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกวิวนะฮะ และสมาชิกใจดีทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะฮะ มีความหมายกับคนทำมากๆเลยนะครับ เอาละฮะ แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ลาไปแล้วฮะ สวัสดีครับ นี่คือฟังเอาเรื่อง